สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Clash of Clans ครับผมอยู่กับผม MASTERBENZ ครับ และนี่ก็คือ บ้านใหม่ของผมนะฮะ ซึ่งเจ้าของเก่าเขาเลิกเล่นไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นน้องของผมเอง ผมก็เลยไปขอน้องผมมานะฮะ มันเลิกเล่นไปแล้วครับนานแล้ว ผมก็ เล่นอีกบ้านหนึ่งดีกว่าครับ บ้านเก้าเป็นบ้านเก้าครับ เป็นบ้านเก้าที่ยังไม่ไปถึงไหนนะฮะ ซึ่งโหแล้วเดี๋ยวนี้แม่งอัปเดตแล้วเล่นยากด้วย ผมแม่งไปแบบไปปล้นนะเจอแต่บ้านนั้นเก่งมากเลยผมต้องลดถ้วยนะ นะครับ ก็ดึงตัวเองเข้ามาอยู่ในแคนเรียบร้อย แล้วก็ตั้งตัวเองเป็น co-leader เรียบร้อยฮะ Master Ben New นะครับ ทหารก็ยังยังเลเวลยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ธนูยังเวลห้าเองครับ แต่ดูโปรไฟล์ครับไปดูโปรไฟล์แป๊บ นะฮะ ก็อย่างนี้นี่ นักดาบ ตัวยังกากเลยเฮ้ยน้ำยาไม่มีเลยอ่ะ <laughs> น้ำยาแช่แข็งน้ำยากระโดดน้ำยานั้นไม่ได้ dark spell ไม่ได้สร้างเลยครับ โหโคตรกากเลยอ่ะ โอ้โหต้องมาเล่นใหม่ยาวเลยอ่ะ เล่นสายจิมสายจิมครับสาย gem เก็บเพชรนะฮะ มันไม่ใช่หรอกครับไม่ได้เก็บนานครับต้นไม้ขึ้นเพียบเลย ได้เป็นหลายร้อยร้อยเมตรอยู่อ่ะ อืมนี่ก็เดี๋ยวต้องจัดบ้านใหม่หมดเลยครับ ที่เพิ่งก็จะได้มานี่เองป้อม โอ้โหอีก เห็นแล้วเหนื่อยเหนื่อยนะฮะบ้านเก้าอัพแบบนี้ ต้องมาเล่นกันใหม่ยาวๆ วันนี้ไปเจอมาครับป้น เพิ่งจะเจอเยอะนะฮะ <laughs> ก็ไปขอยักษ์จากบ้านอีกหลังนึงมานะบ้านมาสเตอร์เบนหนึ่งนะ ส่งยักษ์มาให้ ธนงธนูยังแบบ ตัวเขียวอยู่เลยอะ ตัวเกรียนมาก คิงเลเวลสองครับ คือเดี๋ยวนี้แม่งไม่มีบ้านแบบว่า ลืมเก็บตังค์แล้วบ้านร้างอะไรเงี้ยหายากอะแต่ก็มีคนบอกจะเลิกเล่นเยอะนะเกมนี้ เราต้องมาดูว่าเขาเลิกเล่นจริงหรือเปล่าถ้าเลิกเล่นจริงถ้าเลิกเล่นกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะเหลือบ้านร้างเยอะนะ แล้วเราก็ปล้นกันมันเลย บ้านไม่แตกครับไม่เป็นไรครับ เราไม่เอาถ้วยอยู่แล้ว เออตาย เออดอกเดียวเท่านั้นครับ คิงเคิงก็ตายง่ายมาก แต่ได้มาแสนเก้าก็คุ้มอยู่ฮะ มีคนส่งตัวให้ยังนี่ ยังเลยครับ ขอยักษ์หน่อยจ้ะ จะมีคนส่งให้ยักษ์ให้ไหม โอ้โหมาเอาไปแสนเก้าครับจุกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยบ้านนี้ก็ต้องร้อยอยู่แล้วแหละอ่อนขนาดนี้ น้องผมก็ไม่รู้เล่นยังไงนะ มันเล่นพร้อมผมนี่แหละ มันเล่นพร้อมผมเนี่ยแหละฮะ แต่ผมอันนี้เยอะกว่า <laughs> เอ้ย พี่ใครแม่งไลน์มาตอนนี้วะ มันเล่นไม่เป็นครับแม่งอัพรีบอัพบ้านครับแล้วดูถามมันดิ เล่นมาก มันใช่เหรอฮะเล่นอย่างงี้ อืม จัดหนักไปเลยพี่เอาให้แบบเงิน เอาให้เงินหมดบ้านเลยนะ เอาให้เงินหมดบ้านไปเลย นี่ทั้งมีเสาไฟอยู่ด้วย มันเก็บร้อยเปอร์นะ ยักษ์เนี่ยยักษ์มันเป็นอมตะเลย นางฟ้าไม่มีใครเก็บได้ก็เรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย ตายอย่างเครียดค่ะ มันกระตุกจังวะ โอ้ เละ นางฟ้าเวลสี่ด้วย ไม่ต้องดูชะตากรรมต่อครับมันก็เละแน่นอนนะ มันไม่มีใครให้เลยอ่ะ ใครให้มาสเตอร์เบนเลยเหรอ มาแล้ว ขอบคุณมากครับ บ่นปุ๊บก็ได้ปั๊บเลย งงง เป็นบ้านของน้องครับ เป็นบ้านของน้องฮะ เอ้ยของน้องไม่ใช่ของนอก ยืมขโมเอาขโมยมาเล่นครับแต่จริงๆไม่ได้ขโมยนะฮะก็ขอมาเลยมันเลิกไปแล้ว หลอกคนในแคนนิดนึง โอเคไปหาปล้นดีกว่าเราได้ยักษ์มาแล้ว เราจะหาบ้านที่แบบว่า อือหือ ตรงนี้ก็ไม่ไหว อื้อหือ เจอแล้วนะฮะ ตังเยอะดีครับ เราต้องลองจิ้มดูฮะ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ได้ลืมเก็บตังค์นะ ตังอยู่ข้างใน แต่น้ำม่วงนี่สิ น้ำม่วงนี่ไม่แน่นะฮะ ต้องรูดองครับ เราต้องรูดอง ยิงเทสก่อน ยิงเทส ยิงเทสครับ โอเค เราค่อยปล่อยยักษ์ลงไปนะฮะ เงินมันอยู่ช่วงมุม เงินไปช่วงมุมทำไมวะ เออ มาตรงกลางนะ ระเบิดก็ไม่ได้เอามาด้วย ปล่อยน้ำม่วงแม่งเลยครับ เก็บน้ำมันดีกว่า เอื่อยเดี๋ยวเอื่อย กำแพงยังไม่แตกเลยฮะ ยักษ์ตายแล้ว ไอ้เหี้ย อย่างน้อย อย่างน้อย อย่างน้อยก็เก็บน้ำดำๆได้ เออ คิง อ๋อ อยู่นี่ เออ ตายแล้ว เก็บเงินไม่ได้ เออ โอ้ ทหารอ่อนมาก <laughs> บ้าเอ้ย ทุเรศมากครับ แม่งต้องเล่นอีกเยอะอะ แม่งเอ้ย ต้องลดถ้วยลงไปเหลือสัก สองร้อย สามร้อยแล้วแหละ ฮะ เพราะเจอเซอร์เจอแต่เจอแต่บ้านแบบนั้นนะ เดี๋ยวนี้ ไม่ไหว จะบ้าเหรอ โอ้อีกยาวครับ บ้านเก้า อื้อหือ แต่ แต่ป้อมนี่ ป้อมบ้านเจ็ดครับ เล่นยังไงวะมึงเนี่ย บ้า บ้าจริงๆ ต้องเล่นอีกเยอะครับ อือหือ ดูดิ ทหเก้า แต่ป้อมบ้านแปดครับ โอ้พ่อมดนี่ยัง เก็กซิมอยู่เลย แย่มากครับ เราต้องมาติดตามตอน part หน้า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะ ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ครับ มีคำถามอะไรติชมได้นะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเคครับ มาติดตามตอน part หน้าครับ See you again next time ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม